สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมายำมะเฟืองทะเลรวมสมุนไพรนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมี น้ำยำก็จะมี น้ำมะนาวนะคะ2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะละลาย น้ำตาลปี๊บละลาย1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือ1ช้อนชาใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริก ขี้หนู10 เม็ดหั่นซอยใส่ลงไปเลยค่ะ ขี้หนูสดนะคะ แล้วก็มี ตะไคร้หั่นซอยใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีหัวหอมหั่นซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ4 หัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้หั่นซอยก็2 ต้นนะคะ แล้วก็ทำน้ำยำนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ แล้วก็มะเฟืองที่บ้านครัวไทยเป็นลักษณะนี้นะคะ มะเฟืองนะคะ แล้วก็ใส่ หัวหอมใหญ่ลงไปนะคะ1หัว หั่นซอยเป็นคำๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ มะเขือเทศหั่นซอยใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มะเฟืองนะคะ1ลูก หั่นเป็นคำๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มี หอยแมงภู่นะคะ ต้มนะคะ200 มิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ100 มิลลิกรัมนะคะ ต้มนะคะ หั่นไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มี เห็ดนางฟ้านะคะ200 มิลลิกรัม ต้มแล้วใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ยำให้เข้ากันนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำมะเฟืองนะคะ สมุนไพร ทะเลรวมนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มยำสมุนไพรนะคะ แล้วก็ใส่ ใบมะกรูดหั่นซอยไปนะคะ ประมาณ100 มิลลิกรัมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใบส้มโอนะคะ100 มิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ หั่นเป็นคำๆนะคะ แล้วก็ยำนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็เปรี้ยวนะคะ จะมีรสชาติ3รสนะคะ เค็มเผ็ดและเปรี้ยวนะคะ ยำสมุนไพร ทะเลรวมนะคะ มะเฟืองนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ดูเลยค่ะ ยำทะเลรวมมะเฟืองนะคะ สมุนไพร อร่อยมากเลยค่ะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะสี่รสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำ มะเฟือง ทะเลรวมสมุนไพรนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม เสร็จแล้วนะคะ จัดใส่จานให้สวยงามค่ะ ยำสมุนไพรทะเลรวมนะคะ ใส่เห็ดฟางด้วยนะคะใส่เห็ด ฟางใส่เห็ด นางฟ้านะคะ ยำสมุนไพรน่าทานมากเลยค่ะ จัดใส่จานให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยำมะเฟืองสมุนไพรค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่มะเฟืองนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ยำมะเฟืองสมุนไพรค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ยำมะเฟืองทะเลรวมสมุนไพรค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยได้ทำ ยำมะเฟือง ทะเลรวมสมุนไพรนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ